อยู่ติดหาดนะคะ อยู่หน้าหาดเลยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาส ตะวันสวยๆนะคะเพื่อนๆ ยายนาบีจ้า สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยบอกค่ะ มื้อนี้มาฟังพญานาคราชนะคะ มื้อนี้ยายนาบีมาฝั่งทางพญานาคราชนะคะ มื้อนี้มาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ เช้าก็มาออกกำลังกายค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ หน้าหาดกะโรด ตะวันสวยๆนะคะเพื่อนๆ ยายนาบีจ้า ราชนะคะ นี่ค่ะ แต่งานสวยงาม กราบไหว้บูชาแล้วเด้อ สาธุ ตะวันสวยๆนะคะเพื่อนๆ ยายนาบีจ้า บรรยากาศหน้าหาดจ้า สวยงามมากๆ นู้นด้วย สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยบอกค่ะ มื้อนี้มาฟังพญานาคราช เช้าก็มาออกกำลังกายค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ หน้าหาดกะโรดก็ได้วิวหม่องหั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สวยไหม สวยไหม สวยสดชื่นค่ะ ยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง 7 โมงเช้าเด้อ นะคะ อันนี้เป็นคลองน้ำเนาะ ตะวันสวยๆนะคะเพื่อนๆ ยายนาบีจ้า อาจจะลงบันไดก่อน ไปที่ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยบอกค่ะ มื้อนี้มาฟังพญานาคราชก็ได้วิวหม่องหั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สวยไหม สวยไหม สวยสดชื่นค่ะ ยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง 7 โมง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์สีเหลือง 7 โมงเช้า เพื่อนเก่าก็คงจะเห็นไปแล้วนะคะ เพื่อนใหม่ก็มาชมกันใหม่นะคะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ อยู่หม่องใด บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องคะ ที่หน้าหาดกะรนนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศที่หน้าหาดกะรนนะคะ ยายนานุนด้วย เจ้าเด้อนะคะ อันนี้เป็นคลองน้ำเนาะ นี่ค่ะ เป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำนะคะ ค่ะ สวยงามมากๆ เลย เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ กะสิวนเวียนอยู่หน้าหาดเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เพราะว่าเรามาทำงานเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อนะคะ มาออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ ก็คือหาดนะคะ หาดกะรนค่ะ นะคะ มาออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ ก็คือหาดนะคะ หาดกะรนค่ะ บรรยากาศหน้าหาดจ้า สวยงามมากๆ เจ้าเด้อนะคะ อันนี้เป็นคลองน้ำเนาะ บรรยากาศก็ดีคือเก่าพี่น้อง ดีทุกวัน บรรยากาศดีทุกวัน เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลเนาะ อยู่ติดหาดนะคะ ที่ทำงานยายนาบี สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยบอกค่ะ มื้อนี้มาฝั่งพญานาคราช อยู่ติดหาดนะคะ อยู่หน้าหาดเลยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาส สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์สีเหลือง 7 โมงเช้า สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยบอกค่ะ มื้อนี้มาฝั่งพญานาคราช มาหาดแทบจะทุกมื้อ <laughs> วันไหนไม่ได้ลงคลิปที่หาดที่ทะเลก็คือไม่ได้มานะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยบอกค่ะ มื้อนี้มาฝั่งพญานาคราช เช้าก็มาออกกำลังกายค่ะพี่น้องนะคะ นะคะ หน้าหาดกะรน มาออกกำลังกายคือเก่าค่ะพี่น้อง บรรยากาศหน้าหาดจ้า สวยงามมากๆ ตะวันสวยๆ นะคะเพื่อนๆ ยายนาบีจ้า เช้าก็มาออกกำลังกายค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ หน้าหาดกะโรด นี่ค่ะ เป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำนะคะ ก็ได้วิวหม่องหั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> สวยไหม สวยไหม สวยสดชื่นค่ะ ยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง 7 โมง บรรยากาศหน้าหาดจ้า สวยงามมากๆ เจ้าเด้อ นะคะ อันนี้เป็นคลองน้ำเนาะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลย บอกค่ะ มื้อนี้มาฟังพญานาคราช สวยงามมากๆ เลย เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ กะสิวนเวียนอยู่หน้าหาดนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะว่าเรามาทำงานเนาะค่ะเนาะ ยามมื้อเช้าก็มาออกกำลังกายค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ หน้าหาดกะโรด บรรยากาศก็ดีคือเก่าพี่น้อง ดีทุกวัน บรรยากาศดีทุกวัน เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลเนาะ อยู่ติดหาดนะคะ ที่ทำงานยายนาบี เช้าก็มาออกกำลังกายค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ หน้าหาดกะโรด สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์สีเหลือง 7 โมงเช้า อยู่ติดหาดนะคะ อยู่หน้าหาดเลยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาส แต่ส่วนมากก็มาออกกำลังกายทุกมื้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ขอบคุณในการรับชมคลิปนะ ขอบคุณผู้สนับสนุน นี่ค่ะ เป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำนะคะ มาออกกำลังกายคือเก่าค่ะพี่น้อง เพื่อนเก่าก็คงจะเห็นไปแล้วนะคะ เพื่อนใหม่ก็มาชมกันใหม่นะคะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ อยู่หม่องใด อยู่ติดหาดนะคะ อยู่หน้าหาดเลยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสนะคะ นี่ค่ะ แต่งานสวยงาม กราบไหว้บูชาแล้วเด้อ สาธุ นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยบอกค่ะ มื้อนี้มาฟังพญานาคราชเด้อนะคะ อันนี้เป็นคลองน้ำเนาะ เจ้าเด้อนะคะ อันนี้เป็นคลองน้ำเนาะ นะคะ มาออกกำลังกายเหมือนเดิมค่ะ ก็คือหาดนะคะ หาดกะรนค่ะ บรรยากาศก็ดีคือเก่าพี่น้อง ดีทุกวัน บรรยากาศดีทุกวัน เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลเนาะ อยู่ติดหาดนะคะ ที่ทำงานยายนาบีนู้นด้วย บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องคะ ที่หน้าหาดกะรนนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศที่หน้าหาดกะรนนะคะ ยายนาบีกาศมาหาดแทบจะทุกมื้อ <laughs> วันไหนไม่ได้ลงคลิปที่หาดที่ทะเลก็คือไม่ได้มานะคะ อยู่ติดหาดนะคะ อยู่หน้าหาดเลยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสอยู่ติดหาดนะคะ อยู่หน้าหาดเลยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสอยู่ติดหาดนะคะ อยู่หน้าหาดเลยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสเด้อนะคะ